เอาละครับวันนี้นะครับครอบครัวเล่นเกมนะครับมากับ Firmware ตัวใหม่ล่าสุดของ PlayStation 5 นะครับผมในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับซึ่งเป็น Firmware ที่ใครหลายคนรอคอยนะครับซึ่งมีความสามารถในการปรับปรุงฟังก์ชันของ User Experience ต่างๆนะครับประสบการณ์ของผู้ใช้งานต่างๆ เพื่อให้มีการใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมรวมไปถึงการอัปเดตในส่วนของการเพิ่มความจุข้อมูล เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี ด้วยนะครับผมสำหรับ Firmware ตัวนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามดูครับ อันดับแรกนะครับผมหน้าหน้าตาของตัวหน้า Home ของ PlayStation 5 นะครับก็จะมีสิ่งที่เห็นแตกต่างเลยก็คือจะมีรายชื่อของเกมครับจะมีแบ่งในส่วนของเวอร์ชันเกมนะครับจะมีของ PS5 นะครับอย่างนี้เป็นเกม PS5 ครับจะเขียนนะฮะ PS5 Ghost of Tsushima PS5 Overcooked All You Eat นะครับผมอ่าอันนี้ครับ Crystal ส่วนเกม พี เอส สี่ ก็จะมีเป็นไอคอนขึ้นมานะครับเป็น พี เอส สี่ Bloodborne นะอย่างที่เห็นนะ พี เอส สี่ ก็คือมันจะทำการแยกเวอร์ชันมันจะมีประโยชน์ยังไงมีประโยชน์ในกรณีที่มีบางท่านเพื่อนๆบางท่านที่มีเกมเกมเดียวกันแต่ว่ามีสองเวอร์ชันนะครับในตัวของรูปแบบ Firmware อันเก่าเนี่ยตัวระบบอ่ะมันจะเอาเกมที่มีชื่อเหมือนกันเกมเดียวกันเนี่ยมา merge ไอคอนเป็นไอคอนเดียวเลยซึ่งบางทีเราจะกดเข้ามาเล่นเวอร์ชันเนี่ยเราต้องมานั่งกดแบบกด option ปุ๊บเพื่อมาดูว่าเราจะเล่นเวอร์ชันไหนนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะแยกให้เลยในกรณีนี้ก็จะทำให้เราสะดวกยิ่งขึ้นนะครับผมลำดับต่อมาครับที่น่าสนใจในส่วนของฟีเจอร์ของ Firmware ตัวนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการในส่วนของ shortcut นะครับก็คือตัวนี้ที่เราใช้งานกันอยู่ส่วนใหญ่เราจะเห็นรูปแบบหน้าตาอย่างนี้เป็นปกติมาใน Firmware ตัวใหม่นี้เราสามารถปรับแต่งได้นะครับโดยการกดเครื่องหมายไอคอนบน controller นะครับ PlayStation มาเพื่อมาหน้าตานี้ แล้วเรากดปุ่มที่ปุ่ม Option นะครับตรง controller มันจะโผล่หน้าต่างมาเพื่อให้เราเห็นว่าเฮ้ยเราสามารถปรับแต่งได้เราจะซ่อนตรงนี้คือส่วนที่ซ่อนเอาไว้นะครับเป็นด้านล่างมีทั้งหมดห้าไอคอนสมมติผมอยากจะเอา พี เอส PlayStation วี อาร์ ขึ้นมาครับก็กด X แล้วก็เลื่อนขึ้นมาแล้วก็เลื่อนตำแหน่งที่ต้องการได้เลยหรือถ้าจะซ่อนก็ย้ายลงมามันก็จะซ่อนลงเช่นเดียวกันฮะอย่างเช่นสมมุติผมใช้งานตรงนี้ผมไม่ได้ใช้อะไรผมใช้บ่อยสุดคือส่วนของปุ่มเปิดปิดผมก็เลื่อนมาไว้ใกล้ๆมือเลยก็ได้อย่างนี้นะฮะต่อมาปุ๊บเราก็จะเห็นว่าปุ่มเปิดปิดเครื่องก็สามารถมาอยู่ใกล้ๆมือได้แล้วอ่ะอันนี้จะว่าสะดวกแล้วก็ปรับแต่งตามการใช้งานของผู้เล่นเกมแต่ละท่านนะฮะส่วนต่อมา ที่เราจะพูดถึงก็คือในส่วนของ Firmware ตัวนี้จะมีการเพิ่มเติมใน ด้านของระบบเสียง ทรี ดี นะครับระบบเสียงสามมิติ ที่แต่เดิมเนี่ย PlayStation จะออกแบบมาเพื่อให้รองรับกับตัวหูฟังเท่านั้นนะครับ ตอน Firmware ตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้ระบบเสียง ทรี ดี ได้ด้วยลำโพงทีวีปกติเนี่ยแหละฮะ โดยการเราต้องเข้าไป Setting นะครับ หลังจากที่เราอัปเดต Firmware เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราต้องเข้าไป Setting ที่ส่วนของ ระบบเสียงนะครับ เสียง เลือกเข้าไปครับ ตรงเสียงออกนะครับ Audio out เนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของฟังก์ชันที่เขียนว่า ที วี เพิ่มขึ้นมา และมีการเปิดใช้ระบบเสียงสามมิติ สำหรับลำโพงทีวีด้วย ในทีแรกของผมมันจะปิดอยู่อย่างนี้ พอทันทีที่เราเปิดเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือ เราต้องมาทำการวัดค่าการควบคุมเสียงภายในห้องก่อน คือตัวเนี้ยมันจะ ให้เรา ให้เราออกแบบ ระบบเสียงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โดยการตั้งค่าผ่าน Joy Controller นะครับ DualSense อ่าเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ การวัดค่าการควบคุมเสียงภายในห้องสำหรับเสียง ทรี ดี นะครับ ผมก็นี่ครับ เราก็ต้องตั้งให้แน่ใจก่อนว่า ซอฟต์แวร์อุปกรณ์ controller ล่าสุดเราเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว แล้วเราทำการถอดสาย ยู เอส บี ออกจาก controller เรียบร้อยแล้ว เออ ผมลืมบอกไป สำหรับ Firmware ตัวนี้ครับ หลังจากอัปเดต Firmware แล้วจะมีให้อัปเดตในส่วนของ Firmware ตัว DualSense Controller ด้วยนะครับ ผมก็อย่าลืมไปเสียบสายและอัปกันให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ มาในขั้นตอนต่อไปฮะ ทำตามขั้นตอนที่ตั้งขึ้นขึ้นมาเลยครับ ก็คือว่า หนึ่ง คือเราพยายามให้ห้องเงียบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าลำโพงทีวีให้อยู่ในระดับเสียงกับที่เราเล่นเกมในเวลาปกติ แล้วก็ถอดสายเคเบิลอุปกรณ์เสริมให้หมด ก็คือตัว controller อะไรก็ถอดสาย ยู เอส บี ออกให้หมด นะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะเปิด เสียงไมโครโฟนของ controller ให้เรียบร้อยด้วย แล้วก็ นั่งอยู่ในระดับที่เราเล่นเกมปกติเนี่ยนะฮะ แล้วก็ คอยแบบถือ controller เนี่ยอยู่ในระดับใบหน้า ก็คือเป็นระดับที่พูดง่ายๆคือระดับที่หูเราได้ยิน นะครับ แล้วเสียงจะออกจากลำโพงทีวี แล้วก็การวัดค่าก็จะเริ่มต้นขึ้น ประมาณนี้ครับ ลองดู ปึ้ง เรียบร้อยครับ อันนี้อย่างของผมพอดีตอนนี้ผมใช้หูฟังในการอัดเสียงอยู่นะครับ ก็ ก็จะบอกว่าทีวีของคุณเสียงเบาเกินไป เปิดเพิ่ม ระดับเสียงทีวี เพราะว่าตัว Controller DualSense เนี่ยจะรับฟังเสียงที่สะท้อนมาจากทางทีวีที่ออกมานะครับ ก็จะทำให้ เราสามารถเซตระบบของเราได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าของผมเรียบร้อยแล้ว ผมเซตไปก่อนหน้านี้แล้วฮะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ดู ก็จะประมาณนี้ ซึ่งจะช่วยให้การเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกม แบบระบบเสียงสามมิติ กับผู้เล่นเนี่ยในที่ใช้ลำโพงทีวีเล่นอยู่กับบ้านเนี่ยฮะ ก็จะได้ประสบการณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ลำดับต่อไปครับที่จะมาพูดถึงก็คือในส่วนของหน้าจอต่างๆเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนอกจากจะมีในส่วนของไอคอน เกม PS5 นะ เราจะมีที่แตกต่างมาตรงนี้ครับ ในการติดตามถ้วย โทฟี่ต่างๆของ ผู้เล่นนะครับ ซึ่งเราปกติเราจะเห็นแล้วถ้าเรากดเข้ามาดูสำหรับใครที่ไม่ได้เป็นสายสะสมถ้วยนะฮะเข้ามามันจะเป็นเมนูที่แนวนอนเป็นเมนูแนวนอนแล้วก็พอกดเข้ามาจะเป็นเมนูแนวตั้งที่ค่อนข้างจะดู ดูยากเพราะว่ามันจะมี เขาเรียกว่าตัวของหน้าหน้าต่างที่แสดงผลเนี่ยมันจะค่อนข้างแคบนิดนึงนะฮะแต่ตัวใหม่นี้ที่อัปเดตมา Firmware ล่าสุด เราจะเห็นว่า มันจะ มีหน้าต่าง ที่ดูง่ายขึ้นแล้วก็บอกรายละเอียดที่ชัดเจน และสามารถเปรียบเทียบถ้วยรางวัล หรือว่าตั้งค่าความเป็นส่วนตัวในการแชร์ถ้วยรางวัลต่างๆให้เพื่อนคุณ ได้รับทราบเนี่ย ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็สำหรับสายเก็บถ้วยก็จะอ่ะง่ายดีหน่อย อย่างผมเนี่ยก็จะเออค่อนข้างดูง่ายขึ้นนะฮะ ลำดับต่อไปครับในการจัดการ Game Base นะครับ Game Base อยู่ตรงไหน Game Base อยู่ตรงนี้ครับเวลากดปุ่มไอคอนตรง controller ไป มันจะมีตรง shortcut นี้ขึ้นมาฮะมันจะมีตรงนี้ฮะ Game Base ก็คือเป็นส่วนของการบริหารจัดการ เพื่อนรายชื่อเพื่อนต่างๆก็คือเกี่ยวกับโซเชียลของของผู้เล่นเกมต่างๆฮะอยู่ในนี้ เมื่อเราเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่า มันจะมี อันนี้คือหน้าต่างเหมือนเดิมคล้ายๆเดิมแต่ว่าการบริหารจัดการของเพื่อนแต่ละคน เราจะ ทำได้มากขึ้นฮะอย่างเช่นว่าพอเราเข้ามาเราจะเห็นว่าเพื่อนเราเป็นยังไงอ๋อมีออนไลน์กี่คนมีออฟไลน์กี่คน รวมไปถึงคนไหนที่ตั้ง busy ไว้เราก็จะเห็นชัดแล้วก็ดูได้ง่ายขึ้น รวมไปถึงเราสามารถแชทได้เลยผ่านตรง Game Base ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมลองแชทหาน้องจ้ำอยู่ตอนนี้น้องจ้ำเล่น Bloodborne อ่ะกดผิด นี่ เราก็สามารถพิมพ์ได้เลย สวัสดี นี่ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็สำหรับสายแชทที่มีเพื่อนออนไลน์อยู่เยอะๆนะครับก็ จะใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น แต่จะว่าไปจริงๆมันสามารถแชทได้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู โอ้ยกดผิด นี่ฮะ เราจะเห็นว่าข้อความแชทเนี่ยเราจะสามารถเป็น shortcut ที่มาเห็นแชทได้เลยนะฮะ สำหรับในส่วนของการเพิ่มความจุ เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี นะครับ ก็จะมีขั้นตอนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์เอาไว้ด้านใต้คลิปนี้นะครับผม ซึ่งจะเป็นลิงก์ที่อธิบายเรื่องของสเปค ตัว เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี ที่ว่าจะเหมาะสม แล้วก็วิธีการดูและสังเกตและการข้อควรรู้ก่อนการที่จะติดตั้งต่างๆลงไป โดยเป็นข้อมูลจากทาง PlayStation นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็จะเป็นลิงก์อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นลิงก์ของ วิธีการติดตั้งนะครับ สามารถทำตามลิงก์ได้เลย เพราะว่าเป็นลิงก์ของ PlayStation อีกเช่นกันนะครับ ถูกต้องแน่นอน แล้วก็ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับ จะยุ่งยากอย่างเดียวก็เรื่องของตัวราคา <laughs> ค่อนข้างแพงทีเดียวนะครับผม ก็ประมาณนี้ ในส่วนต่างๆที่จะเป็นเรื่องของอัปเดตของ Firmware ตัวนี้ก็จะมีอย่างเช่น ในส่วนของ พี เอส นะครับ แอป PlayStation App นะครับ ก็ ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีการอัปเดตในภายหลังนะครับ โดยส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ตรงนี้เท่าไหร่ ก็เลยว่า ตรงนี้จะทำให้ดูในหน้าจอนี้เลยไม่ได้นะครับ แต่ไงเพื่อนๆลองไปดูกันดูว่ามันมีประโยชน์ในการใช้งานมากยิ่งขึ้นมากน้อยเพียงใดนะครับ แล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS เนี่ยก็เดี๋ยวทาง PlayStation จะทยอยอัปเดตภายในสิ้นเดือนนี้นะครับผมยังไงรอติดตามดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับ Firmware ตัวใหม่ของ PlayStation ล่าสุดนี้ จบไปเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับครอบครัวเล่นเกมครับ สวัสดีครับ